สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุตตั้งประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยเบอร์สุครุสุสคนพอดีมีทหารเนาะเราได้ไปกินข้าวนะยุ่หานอาหารอ่าแถวเค็มของแต่ว่าอเผอิญเมื่อที่เราไปนั่นเป็นเมื่อที่อาตำรวจทั้งฝั่งไทยไล่จับคนร้ายเนาะซึ่งเหตุการณ์นั้นก็เอาเรากับ่ฮหู้ที่ไปที่มาแต่ว่าเราก็บอกว่าตำรวจไทยใน,นเฮ็ดเ,เกินกว่าเหตุ เพราะว่าอันผู้ไ้านะเราได้บอกว่าเรายอมแล้วยอมให้จับนะแต่ว่าตำรวจทางฝั่งไทยแดงไส่อาบุธทันยิงเข้าไปไสยู่เนาะแล้วเราก็ได้ไปโพสต์เขียนว่าตำรวจไทยให้ให้อันเกินกู้เหตน,นะซึ่งผูก้ก็เฮตุนั่นก็คือคนสันซาดลาวเป็นเท่าวคาสิงวงพระจันทร์อายุ30ปีนะสันซาดลาวอาศัยอยู่บ้านลักสองเมืองปากเซแขวงจาปะสักเนาะ ซึ่งสาวลราที่เป็นทหารนะเราบุ้งที่ไปที่มาว่าสาเหตุยังที่คนให้เนาะที่พยายามหนีแจกตำรวจที่ตำรวจพยายามสกัดกั้นหนาะบายสาเหตุมันเกิดขึ้นพอไปอย่งค่อยจะเบ้าหัเนื้อนให้ฟังเนาะอะเรื่องราวที่เกิดขึ้นหนาะในเมื่อเวลาประมาณ13โมง30นาทีของวันที่13เนาะของวันพุทธที่ผ่านมานะปี2014ห้อยตำรวจเอกนะภัยทุน สันสิมาเนาะห้องสารวัตรซืบสวนชอบสวนส,วนส,วนสวนพอพท่าบอ่อเนาะได้ครับแจ้งนะว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เชี่ยวชนกันเนาะตึงถนนสายท่าบอ่อและบ้านผือบริเวณซี่แยกบ้านเทพีนะตำบลบ้านเดือนนะอำเภอท่าบอ่อจังหวัดหนองไฮประเทศไทยเนาะหลังจากได้ครับแจ้งจึงไปกวดสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยอีกหลายหน่วยนะสถานที่เกิดเหตุนะ พบบารถยนยี่ห้ออีสูสุสีขาวซี่ประตูทะเบียนกรุงเทพนะมหานครจอดยู่แคมทางสภาพได้รับความเสียหายนะส่วนรถอีกคันแม่นเป็นรถเก่งยี่ห้อตโตยต้านะรุ่นยาลิเนะสีขาวทะเบียนอุดรธาน,นีสภาพมีความเสียหายทางด้านหน้านะโดยมีนางสาวธนาลัตนะอายุ77ปีเป็นเจ้าของนะรถอาศัยอยู่ที่ตำบลบ้าน บ้านนะอ,อําเภอท่าบอ่อจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยญาติท่าพบเจ้าหน้าที่นะงสาวมานารัดได้หับบาดเจ็บนะมีอาการแน่นหนะ้าอกนะสอบสวนเบื้องต้นพบป่ารถยนต์อีซูซุเล่นมาทางอ,อําเภอท่าผือจังหวัดอุดรธานีนะมุ่งหน้าไปทางอ,อําเภอท่าบอ่อจังหวัดหนองคายนะส่วนรถเก่งโตโยต้ากำลังจะเลี้ยวนะเพื่อจะเข้าบ้านนะ เข้ามู่บ้านอเข้าบ้านมู่หกตำบลบ่าวา,าพอมาถึงจุดเกิดเหตุนะรถกระบะก็ได้ขับแซงรถเห็นให้แนมบัวเห็นนะรถโตโยต้าที่กำลังจะเลี้ยวเ็ดให้ต่ำกันเข้าย่างจังนะห้อยตำรวจเอกไพฑูรยได้รับแจ้งจากผู้ข้าวที่ได้เห็นเหตการว่าผู้ขับและโดยสารสองคนที่นั่งมานำกันนะ ที่มานำรถอีซูซุป้ายทะเบียนกรุงเทพลบหนีไปโดยใส้โบกรถนะเก่งสีดำนะ,ะทางฝั่งเรามุ่งหน้าเข้าอำเภอท่าบอ่อห้อยตำรวจเอกไพฑูรย์จึงได้มีการประสานงานสกัดกัน้นจับต้มมาเนาะได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจลายนายของเจ้าหน้าที่นองคายได้เข้าห่วมกสอบพื้นที่เส้นทางของทั้งสองคนนะคาดว่าจะลบหนีน่นะนะ โดยทำงานกวดสอบจากคลิปของชาวบ้านที่ได้ถ่ายเอาไว้เนาะหลังจากเกิดเหตุทั้งสองคนก็ได้โบกรถจักเพื่อลบหนีนะแต่ว่าถึกปฏิเสธเนาะจึงได้โบกรถยนต์ของคนสปปลาวเพื่อลบหนีและได้มาลงแถวเทศบาลนานะเมืองท่าบอ่อก่อนจะจ้างสามล้อนะให้ไปส่งที่แคมแม่น้ำของบ้านอาพลสาเนาะได้ตำรวจก็ได้ไล่มาทันนะ ในเวลาประมาณ่สี่โมงิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบพอทอร์บได้ติดตามคนท้ายทั้งสองมาทันในพื้นที่มู่สองบ้านพูนสะพอคนได้เห็นเจ้าหน้าที่จึงได้แยกกันหนีนะโดยคนได้อีกคนนะได้สาดซื่อต่อมาว่าเท่าคคำสิงพงษ์มจันนะอายุ30ปีสันซ่าลาวนะ ก็คือว่าอาศัยอยู่บ้านลักสองเมืองปากสีแขวงจำปังนั่นแหละนะไปเล่นลงไปท่าน้ำเ่ยกอาได้ใส่เหงือของชาวบ้านเท่านั้นลบหนีเต่กบนะบรอดเนาะเพราะว่าเหงือนบรสามารถติดจักได้นะแล้วตำรวจก็พยายามสกัดกันดก้นโดยการที่ว่าพยายามให้เราหยุดสร้างให้เราหยุดเราก็บ่ได้หยุดแล้วก็ใส่ปืนยิงคุมคู่เราเต้เราก็บ่หยุดเราก็พยายามหนีต่อไปจนว่าเหือไหลออกไปนะแล้วตำรวจก็ได้ อาไส้เหือนะของชาวบ้านคือกันเป็นเหืออันเคลือนนเกาเหือหางยาวบอกนะเ้าเบา้าผิดก็ขอภายในเด้อนนะเพราะว่าแถวบ้านค่อยเคลื่อนเหืหางยาวเนาะแล้วก็ได้ไส้เหือในติดตามคนท่ายจนออกไปถึงกลางฟั่งแม่น้ำของแหละย่างที่ว่าเป็นคลิปต้นคลิปต้นแรกเนี่ยที่ที่สาวทหารทางสปปลาวเราได้ท่ายคลิปไว้เนาะซึ่ง สาเหตุก็เกิดมาจากหน้าก่อนหน้านแล้วนะตำรวจพยายามสกัดกั้นแต่เราก็บอกหยุดเพราะว่าเราจะพยายามข้ามนะไปในฝั่งเราให้ได้เพื่อนจะได้มีการจับกลุ่มแล้วก็ได้ข้ามไปอยู่นในประเทศตัวเองส่วนผู้ล่าอีกคนหนึ่งนะก็ได้แล่นเข้าไปในอันห้างส้มแป้งล้า่ที่ซื้อคําสิงวงพระจ์เนานะที่เป็นสัญชาตลาวขณะในทงของเราเมีเอาวุธปืนแล้วก็พ้อมระเบิดนะ ที่ตำรวจพยายามสกัดกั้นนั่นกะถ้าเป็นประเทศอื่นหันเขาบอกเลยว่าถึงขั้นที่ตุยไปแล้วตำรวจเขาบอกป่วยเรื่องนี้แหละทั้งที่ตำรวจเขากับประเทศเกินตามความจริงเนาะเพราะว่าทางูลรยเองกะพยายามจะหนีนะทางตำรวจก็พยายามสกัดกั้นเต็มที่เนาะเพื่อว่าจับเป็นว่าอยากให้มารับโทษตามกฎหมายเขาบอก่อยากกระสามันขเขายัให้โอกาสอยู่ได้เนาะถ้าเกิดเราเป็นประเทศอื่นนี่ตุยไปแล้วนะเขาบวาป่วยเนาเพราะว่า ท่าคําสิ่งนี้ก็ได้เกิดมีการยิงต่อสู้กับตํารวจเพื่อเปิดทางหนีก้นเราซีลงเฮือนะเราก็ได้ใส่ปืนยิงคมคู่ตํารวจไปนะแต่ว่าตํารวจก็มาหลายคนนะพยายามสกัดกั้นเราส่วนปืนกระเบิดเราได้ทิ่มลงกลางแม่น้ํำคงไปเรียบรนะ้อยเนาะหลังจากที่เราพยายามหนีที่ใส่เฮือพยายามหนีออกไปกลางแม่น้ํโคงนะอย่างที่ชื่มันอยู่เนี่ยอที่ตนมันได้หน,นูมึงไป มันยอมแล้วก็ยุดที่บอกมันที่ไปยิงมันอยู่สองคน <Okay. S 2> สามคนนี okay. ่อันนี้มันก็ว่ามันยอมแล้วมันยอมแล้วอยู่เออกับตำรวจไทยกูจ๊ะนั่เขาว่าเขายอมก็คือยอมนังนที่ยิงเขาอ,อยู่ยานมันตำรวจไทยกูจัะนี่แหลนะเนาะอ่าสายให้ที่ไปที่มาและอีก ลีกคนหนึ่งที่พยายามลบหนีนั่นก็คือเราก็ได้ลบหนีเข้าไปในห่างซ่อมแปลงแล้วเราก็ได้คมคู่แล้วก็ได้ถุยตัวเองไปเนาะนากาบริหาห้ว่าเราเป็นคนะชาตใาดเป็นคนประเทศใดเนาะอีกคนหนึ่งนะในที่สุดเนาะเท่าคําสิ่งกระทึกจับไปเนาะแล้วก็ได้ทึกอ่านำโตไปสืบสสวนสอบสวน,สวนเพื่อขยายผลจับกลุ่มเรื่องการฆ่ายาเสพติดนะที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ นี่แล้วนาะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนาะที่สาวทหารเอาไปลงโดยที่โบได้หู้ต้นปลายสะเหตุแล้วมาเกาหาตำรวจทางฝั่งไทยไปเฮ็ดเกินกว่าเหตุนะอันที่จริงเขาบร่ได้เฮ็ดเกินกว่าเหตุเขาเฮ็ดตามหน้าที่ทั้งๆที่เขาสามารถวิสามันได้เขาก็วิสามันเนาะเขายังให้โอกาสแล้วก็ไปนําจับมาเพื่อมาดําเนินคดีต,ตามกฎหมายของประเทศไทยนั่นเองนะ